ปีใหม่ที่ไหน
เอาถ้าของเจมส์ก็เหมือนทุกๆปีเลยครับก็อาจจะกลับบ้านใช่ไปกลับบ้านที่กาฬสินธุ์อะไรเงี้ยครับผมเพราะว่ามันเป็นตามธรรมเนียมอยู่แล้วคือต้องกลับทุกๆปีใช่ครับ
อืม ครับ
แล้ว
แล้ว
ไม่มี
อ๋อไม่มีอะไร <laughs> ครับผมเราเนี่ยนะครับผมก็ตอนนี้จริงๆยังไม่มีแผนนะครับผมแต่ว่าคือถ้าเราไม่มีงานเราก็คงจะ ไปหาที่ใดที่หนึ่งสถิตอยู่ครับผม <laughs> เราเลยก็หาที่ไหนไปเที่ยวเล่นกับ ทุกคนหรือว่าไม่ก็ไปกับที่บ้านครับผมใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวฝากอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ได้ครับผม
ครับผมก็ ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้ ปีใหม่นี้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นปีทองของทุกคนนะครับ
ครับผมก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับผมใครที่อยากแบบจะทำอะไรหรือว่าคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีคนรักคนเอ็นดูเยอะๆนะครับก็ถ้าเบื่อปีที่ผ่านมายังไม่ดีให้คิดซะว่าแบบเราผ่านมาได้ก็คือเก่งแล้วนะครับผมก็ขอให้เป็นคนเก่งแบบนี้ทุกๆปีนะครับ
อืม
ครับ Happy New Year ครับ